หนึ่งเทคนิคที่จะช่วยท่านนั้นเปลี่ยนแปลงจากนิสัยที่เฮ็ดนั้นเฮ็ดนี่บ่ได้มาเป็นนิสัยดีปรับปรุงใหม่ จันสุดาจะมาบอกเทคนิคดีๆในการปรับเปลี่ยนนิสัยเฮาเป็นคนใหม่รูปแบบใหม่ มีวินัยมีนิสัยที่ดีนะก็คือการเฮ็ดนิสัยดีทุกอย่างให้กลายเป็นเรื่องง่าย และก็การเฮ็ดให้นิสัยอันใดที่บ่ดีนั้นให้กลายเป็นเรื่องที่ยากแบบใดเนาะ สมมุติคือว่าตัวอย่างเฮาบอกตัวเองว่าเฮาตื่นเช้ามาเฮาจะออกกำลังกายเฮาก็เฮ็ดให้มันเป็นเรื่องที่ง่ายเลย โดยที่ว่าเฮาตื่นขึ้นมานับหนึ่ง สอง สามเนาะบ่ต้องท่าลีลาหยังให้โดนหรือบ่ต้องคิดหยังให้ยากเนาะหนึ่ง สอง สามลุกขึ้นมาเลยเนาะหรืออาจจะ exercise รูปแบบใดก็แล้วแต่คล้ายๆคือเฮ็ดเลยบ่จำเป็นจะต้องไปใส่เกิบกีฬาหรือบ่จำเป็นจะต้องไปใส่ชุดกีฬาหรือว่าไปใส่เสื้อเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่บ่ต้องเลยเอาแบบชุดนอนนั่นน่ะโลดเนาะการที่เฮาสิไปเลือกชุดใส่ชุดอาจจะเฮ็ดให้เฮาขี้คร้านอีกนั่นเองเนาะฉะนั้นก็คือว่าเฮ็ดแนวใดให้มันกลายมาเป็นเรื่องง่ายเลยหรือแม้แต่ว่าตื่นนอนปุ๊บอาจจะพับหมอนบ่นอนปลุกปุ๊บปับเลยอาจจะบ่ต้องรอว่าเออเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนออกมาค่อยมาแปรงเนาะเขาคือบ่อยากให้เป็นแบบนั้นคืออยากให้เฮ็ดเลยเดี๋ยวนี้เลยตอนนี้เลยสมมุติว่าเราอาจจะตั้งเป้าว่าเราอยากจะเรียนภาษานั่นเองเนาะอาจจะบ่ต้องคิดว่าโอ้สิเรียนตอนเท่านั้นโมงเท่านี้โมงอาจจะเออวางตอนนี้เอาได้สิบคำศัพท์ก็เขียนไปหรืออาจจะเฮ็ดในสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็แล้วแต่ให้ฝึกแบบนี้ว่าให้ปรับนิสัยที่ว่าเราอยากได้อยากเฮ็ดให้กลายมาเป็นเรื่องที่ง่ายๆเลยหรือว่าอันใดที่ว่ามันเฮ็ดให้เรานิสัยเสียเช่นอาจจะไปจับโทรศัพท์เพลินโดนเราอาจจะเอาไปไกลๆเราบ่ไปแตะบ่ไปต้องบ่ไปบายมันว่าซั่นซะเนาะเพื่อว่าเฮ็ดให้มันเป็นเรื่องที่ยากนั่นเลยเนาะอาจจะเอาไปมันให้ไกลจากเราหรือว่าอันใดที่สร้างความเป็นนิสัยเฮาชินเคยบ่ดีให้เฮ็ดให้มันรู้สึกว่ายากให้เฮ็ดนิสัยใดก็ตามที่เฮารู้สึกว่าเฮาบ่มักเฮาบ่อยากได้เนาะให้เฮ็ดมันให้กลายเป็นเรื่องที่ยากและให้ฝึกนิสัยตัวใดที่รู้สึกว่ามันดีให้กลายเป็นเรื่องที่ง่ายไปเลยเนาะคล้ายๆคือว่าเฮารู้สึกว่าเฮานั่นอยากจะเว้าจะว่าในสิ่งใดที่ดีๆก็เฮ็ดมันเป็นง่ายเลยทักทายไปเลยแล้วรู้สึกว่าโอ้มันบ่เป็นหยังมันก็ช่วยเฮาดีมีความสุขได้อ่าเริ่มเลยเฮ็ดเลยนั่นเองเนาะและถ้าอันใดที่บ่ดีก็คือเฮาพยายามกดมันไว้ดึงมันไว้จองมันไว้เฮ็ดให้มันยากและเดินไปเฮาฝึกเรื่อยๆเพราะทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเฮามีการฝึกไปเรื่อยๆเนาะมันจะกลับมากลายเป็นความชินเคยและก็เป็นนิสัยเฮาให้แบบว่าให้มันเป็นอัตโนมัติคล้ายๆคือออกกำลังกายแหละลุกขึ้นมาเฮ็ดปุ๊บปุ๊บปั๊บเฮ็ดเลยเฮ็ดทุกๆมื้อมื้อละบ่ต้องเอาแบบบ่ต้องเอาหลายๆบ่ต้องโอ้มื้อนึงเขาจะออกกำลังกายหนึ่งชั่วโมงบ่จำเป็นเนาะคือจันสุดาก็จะเฮ็ดได้ว่ามื้อนึงเขาจะมาแล่นนับหนึ่งฮอดร้อยเอาแค่นั้นเอาซ้ำนั่นนั่นเองเนาะจึงว่าฝึกฝึกมันให้เป็นนิสัยและเมื่อมันกลายมาเป็นนิสัยเมื่อใดนั่นแหละคืออัตโนมัติและก็คือสิ่งที่ดีเพราะว่าสมองของเฮานั้นมันอยากจะเฮ็ดแต่แนวง่ายๆแนวใดยากเนี่ยมันขี้คร้านมันบ่อยากเฮ็ดฉะนั้นแล้วเราต้องฝึกแนวใดที่มันดีให้กลายเป็นเรื่องง่ายๆและตอนนี้มันจะช่วยได้ว่าให้เฮาดึงพลังงานหรือดึงนิสัยดีๆให้กลับกลายมาเป็นนิสัยของเฮาเมื่อเฮานิสัยดีมันสิช่วยได้ไผก็ช่วยตัวเฮานี่น้อยเฮามีการพัฒนาและก็ดีขึ้นฉะนั้นอย่าลืมเอาไปใช้ลองเบิ่งว่าการฝึกนิสัยดีให้เป็นเรื่องที่ง่ายๆและการฝึกนิสัยที่บ่ดีให้กลายเป็นเรื่องยากถ้าท่านเฮ็ดติดต่อกันประมาณเดือนนึงแน่นอนว่าท่านเป็นคนใหม่ที่สดใสอย่างแน่นอน